สิบเอ็ด ข้อที่ทำให้รามายณะของอินเดียแตกต่างจากรามเกียรติ์ไทย ข้อที่หนึ่ง ทศกัณฐ์อินเดียนิยมเรียกว่าราวันหรือราพนาสูร คำว่าราพนาสูรนั้นแปลว่าผู้มีเสียงอันดัง บางทีก็เรียกว่าลังเกชหรือเจ้ากรุงลงกา บ้างก็บอกว่าทศมุขเพราะมีสิบเสียน ชื่อของราวันนั้นได้มาจากตอนที่เขาไกรลาศนั้นได้หล่นทับมือของเจ้ารากษสคนนี้ เรื่องก็มีอยู่ว่าในตอนที่ยกเขาไกรลาศเพื่อที่จะนำพระศิวะกลับไปยังกรุงลงกานั้น พระศิวะใช้นิ้วเท้ากดลงมาทำให้เขาไกรลาศเนี่ยทับมือของทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์ก็คำรามด้วยความเจ็บปวดและดังไปทั้งสามโลก ทำให้ทศกัณฐ์นั้นต้องสรรเสริญพระศิวะจนกระทั่งพระศิวะทรงหายพิโรธ และก็ให้อภัยทศกัณฐ์ตั้งแต่นั้นมาทศกัณฐ์จึงชื่อว่าราวันหรือราพนาสูรนั่นเองครับ ในคลิปนี้จะขอเรียกชื่อทศกัณฐ์เพราะว่าเป็นความคุ้นเคยของคนไทยเพื่อไม่ให้เป็นการสับสนก็แล้วกันนะครับ สอง ทศกัณฐ์ฉบับรามายณะนั้นเมื่อชาติก่อนเนี่ยเป็นทวารบาลของพระนารายณ์นะครับ ผิดกับรามเกียรติ์ไทยที่เป็นทวารบาลของพระอิศวรนะครับ โดยของไทยเนี่ย ที่เรียนกันในหนังสือเรียนนะครับ ชื่อว่ายักษ์นนทุกโดยที่นนทุกนั้นถูกเทวดาที่มาเข้าเฝ้าพระอิศวรเนี่ยดึงผมตลอดเวลานะครับ จนกระทั่งหัวล้านเหม่งนะครับ ทำให้นนทุกเนี่ย โมโหอย่างมากนะครับ และมีความน้อยอกน้อยใจ จึงไปขอนิ้วเพชรจากพระอิศวร โดยที่นิ้วเพชรเนี่ยชี้ไปที่ใครนะครับ ก็จะทำให้คนนั้นตายนะครับ พระอิศวรก็สงสารนะครับ เหมือนโดเรมอนนะฮะ ให้พรโดยไม่ยั้งคิด ทำให้นนทุกเนี่ย นำนิ้วเพชรเนี่ยไปชี้ให้เทวดาตายเป็นจำนวนมาก พระอิศวรเนี่ยให้พรโดยไม่คิดนะครับ ทำให้ไปต้องไปขอให้พระนารายณ์เนี่ยไปมาปราบนะครับ โดยแปลงเป็นนางอัปสรและล่อให้นนทุกเนี่ยไล่รำตามตนเองนะครับ และจะมีอยู่ท่าหนึ่งที่ชี้ขาตัวเองนะครับ ทำให้ นนทุกเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะครับ แล้วพระนารายณ์ก็กลับร่างเดิมนะครับ แล้วก็ใช้ถุทัศนจักรเนี่ยตัดหัวสังหารนะ นนทุกเนี่ยก็ก่อนตายนะครับ ตัดพ้อว่าตัวเองเนี่ยสู้ไม่ได้นะ พระนารายณ์มีสี่กรนะครับ พระนารายณ์เนี่ยก็เลยบอกว่าจะให้นนทุกเนี่ยไปเกิดเป็นทศกัณฐ์มีสิบเศียรยี่สิบมือ ส่วนพระนารายณ์จะอวตารไปเป็นพระรามมีแค่สองมือนะครับ อันนี้จะเป็นตำนานที่คนไทยรู้จักกันนะ แต่ว่ารามายณะของอินเดียนั้นทศกัณฐ์เนี่ยเกิดมาเป็นทวารบาลชื่อชัย คู่กับน้องชายคือวิชัย โดยได้มีฤาษีกุมารทั้งสี่เนี่ยต้องการจะมาเข้าเฝ้าพระนารายณ์นะครับ แต่ทั้งสองเนี่ยให้เข้าไม่ได้นะครับ ตามหน้าที่ ฤาษีทั้งสี่เนี่ยคิดว่าทวารบาลทั้งสองไม่ให้เกียรติของตนนะ จึงสาปให้ชัยวิชัยเนี่ยต้องไปเสวยทุกข์ในโลกมนุษย์ ชัยวิชัยเนี่ยตกใจเป็นอย่างมาก ขณะนั้นเองเนี่ยพระนารายณ์ออกมานะครับ แล้ว สงสารทวารบาลทั้งสองนะครับ เนื่องจากฤาษีเนี่ยเป็นพวกอารมณ์ร้อนนะครับ กดง่ายหายเร็วนะครับ ก็สาปไปแบบไม่ได้คิดนะครับ พระวิษณุเนี่ยจึงบอกว่าจะเกิดมาเป็น สาวกของพระองค์เจ็ดชาติหรือศัตรูสามชาติ ชัยจึงเลือกที่จะเป็นศัตรูเพียงสามชาติเพราะเจ็ดชาตินั้นยาวไปนะครับพระนารายณ์ก็ให้พรตามนั้นชัยและวิชัยในรามาวตารเนี่ยก็เกิดมาเป็นทศกัณฐ์และกุมภกันตามลำดับนี่เองครับ จริงๆแล้วเนี่ยตำนานของนนทุกที่คนไทยรู้จักกันในรามเกียรติ์นั้นน่าจะมีเค้าโครงเรื่องมาจาก ภัสมาสูรซึ่งเป็นเรื่องของอสูรตนหนึ่ง โดยที่ภัสมาสูรนั้นได้บำเพ็ญตบะขอพรจากพระศิวะขอให้ได้มือที่แปะบนหัวใครแล้วคนนั้นจะเป็นเถ้าถ่าน พระศิวะก็ให้พรแบบไม่คิดตามเคย อสูรอยากลองว่ามือของตนนั้นจะใช้การได้จริงหรือไม่ ภัสมาสูรเนี่ยเห็นพระอุมาแล้วจึงได้คิดจะครอบครองและคิดจะเอามือแปะบนหัวพระศิวะ พระศิวะที่ให้พรแบบไม่คิดนะครับก็วิ่งหนีอสูรเพราะว่าดันไปให้พรมั่วๆนะครับ พระศิวะจึงวิ่งหนีไปขอความช่วยเหลือจากพระวิษณุหรือพระนารายณ์ พระนารายณ์จึงให้พระศิวะเนี่ยไปหลบหลังต้นไม้นะครับแล้วพระวิษณุก็แปลงร่างเป็นนางโมหินีซึ่งเป็นอัปสรจำแลงนะครับ มีความสวยงามอย่างมากออกไปยั่วยวนพระสมาสูรนะครับ พระสมาสูรเนี่ยเห็นร่างสตรีก็หลงเป็นอย่างมากและสั่งอะไรก็ทำตาม นางจึงให้อสูรเนี่ยเต้นตามนางนะครับเมื่อโมหินีเนี่ยเอามือแตะหน้าผากบนหัว ตัวเองพระสมาสูรเนี่ยก็ทำตามนะครับด้วยพรที่ได้รับมานะครับทำให้ร่างของพระสมาสูรเนี่ยเป็นเถ้าถ่านในที่สุดนะนี่ก็คล้ายๆตำนานนนทุกข์ของไทยเราเหมือนกันนะครับ เรื่องที่สามคือกำเนิดของวานรทั้งสามคือหนุมานพาลีและสุครีพนะครับในรามายณะของกับรามเกียรติ์ไทยเนี่ยมีความแตกต่างกัน แต่ก็บางครั้งบางฉบับเนี่ยก็มีความใกล้เคียงนะครับในฉบับรามเกียรติ์ไทยเนี่ย เล่าว่าครั้งหนึ่งฤาษีเขาดมเนี่ยมีภรรยาชื่อนางการอัจจนา ทั้งสองเนี่ยอยู่ในกระท่อมกลางป่านะมีลูกสาวชื่อนางสวาหะ ครั้งหนึ่งพระอินทร์และพระอาทิตย์ได้แอบมาคบชู้กับนางการอัจจนาจึงได้กำเนิดบุตรออกมาสองคนนะครับ โดยฤาษีโคดมเนี่ยนึกว่าทารกทั้งสองเนี่ยเป็นลูกของตัวเองนะครับจึงเลี้ยงดูตามปกติ ครั้งหนึ่งนางการอัจจนาอุ้มเด็กทั้งสองออกมาทำให้นางสวาหะเนี่ยน้อยใจนะครับและโวยวายว่ารักลูกของคนอื่นมากกว่าของตัวเองนะครับทำให้ฤาษีโคดมเนี่ยได้ยินนะครับก็รู้สึกสะกิดใจนะครับจึงเอาทารกทั้งสองเนี่ยกระโดดลงในน้ำนะครับแล้วสาปว่าถ้าไม่ใช่ลูกของฤาษีโคดมเนี่ยขอให้กลายเป็นลิงป่าและว่ายน้ำหนีไปนะครับปรากฏว่าทารกทั้งสองเนี่ยก็กลายเป็นลูกลิงจริงๆนะครับและว่ายน้ำหายไปตามคำสาป ฤาษีโคดมรู้ก็โกรธมากนะครับว่านางการอัจจนาเนี่ยแอบมีชู้นะครับจึงสาปให้นางการอัจจนาเนี่ยเป็นหิน และหินเนี่ยก็จะถูกพระรามไปถมทะเลนะครับตอนที่พระรามเนี่ยจองถนนข้ามไปอย่างกรุงลงกาและฤาษีโคดมเนี่ยก็เดินจากไปนะครับตรงนี้ dark อย่างมากนะครับฉบับไทยนะนางการอัจจนาเนี่ยโกรธนางสวาหานะครับที่ปากโป้งจึงสาปให้ลูกตัวเองเนี่ยอ้าปากอย่างเขาจักรวาลนะยืนตีนเดียวเหนี่ยวกินลมกลางป่าเชิงเขาจักรวาล และจะพ้นคำสาปก็ต่อเมื่อ จะมีลูกเป็นลูกลิงนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยลูกลิงทั้งสองที่โดนสาปที่เป็นลูกของพระอินทร์กับพระอาทิตย์นะครับพ่อทั้งของทั้งสองเนี่ยรู้สึกสงสารนะครับจึงให้ไปครองนครขีดกินขึ้นมานะครับส่วนนางสวาหะเนี่ยในภายหลังเนี่ยพระพายช่วยไว้นะครับเลยเข้าไปในปากของนางนะแล้วณปากของนางก็มีวานรผุดออกมานะครับคือบุตรของนางสวาหะเนี่ยชื่อว่าหนุมานนะครับนี่คือฉบับไทยนะมีความแตกต่างอย่างมากแต่ในฉบับของอินเดียเนี่ย แม่ของหนุมานเนี่ยเป็นลิงชื่ออัญจนานะครับซึ่งนางอัญจนาเนี่ยเคยอยู่บนสวรรค์มาก่อนนะครับแต่ถูกสาปลงมาเป็นลิงนะครับและจะพ้นคำสาปก็ต่อเมื่อให้กำเนิดบุตรที่มีอิทธิฤทธิ์สูงนะ นางลิงอัญจนาเนี่ยได้ขอบุตรกับพระศิวะ พระพายจึงได้นำน้ำเชื้อของพระศิวะที่เคยเก็บเอาไว้ โดยน้ำเชื้อของพระศิวะเนี่ยไหลออกมานะครับตอนที่พระศิวะเนี่ยหลงนางโมหินีนางโมหินีเนี่ยก็เป็นร่างจำแลงของพระวิษณุที่เคยเล่าไปแล้วในเรื่องของนนทุกนะครับ ในคราที่พระศิวะนั้นได้ยมโฉมร่างของโมหินีนะครับก็มีความกำหนัดน้ำเชื้อจึงหยดออกมานะครับเรทนะครับมีความวายนิดนึงนะ แล้วพระพายเนี่ยก็เก็บน้ำเชื้อเหล่านั้นมาไว้นะครับแล้วมามอบให้กับนางอัญจนานะครับเข้าไปอยู่ในครรภ์ของนางอัญจนานะครับแล้วมีบุตรออกมาเป็นวานรรูปงามและมีพละกำลังมหาศาลชื่อว่าหนุมานนี่เองครับ ส่วนพาลีและสุครีพในฉบับของอินเดียนะครับ พาลีสุครีพของรามายณะเป็นบุตรที่เกิดจากนางอรุณี นางอรุณีเนี่ยคือร่างจำแลงของอรุณเทพบุตรครับซึ่งเป็นสารถีของสุริยเทพ โดยพระอินทร์และพระอาทิตย์เนี่ยหลงเสน่ห์ของนางอรุณีนะครับจึงได้เสพสังวาสและได้บุตรออกมานะครับสองคน บุตรทั้งสองที่เป็นของพระอินทร์และพระสุริยะนะครับเอาไปฝากให้นางอหัญญานะครับหรือนางการอัจจนาเวอร์ชันอินเดียนะครับซึ่งเป็นภรรยาของฤาษีโคดมเลี้ยงนะครับเนื้อเรื่องก็ใกล้เคียงกับของไทยมากนะครับก็คือว่าครั้งหนึ่งบุตรทั้งสองเนี่ยซนมากขึ้นขี่หลังของนางอหัญญานะครับ นางอหัญญาเผลอหลุดปากไปว่าซนเหมือนลิงนะครับฤาษีโคดมได้ยินก็โกรธนะครับเลยสาปให้บุตรทั้งสองเนี่ยเป็นลิงและว่ายน้ำหนีไปจริงๆนะครับพระอินทร์กับพระสุริยเทพก็ช่วยไว้นะครับอันนี้ก็คล้ายๆกับของไทยนะครับไทยเราก็อาจจะรับเวอร์ชั่นดัดแปลงมาแล้วออกมาเป็นแบบที่เห็นนะครับ ในของอินเดียอีกเวอร์ชั่นหนึ่งก็จะบอกว่า นางอัญจนาเนี่ยเป็นลูกของฤาษีโคดมและอหัญญาด้วยนะครับตรงนี้จะคล้ายๆกับของไทยนะครับนางอัญจนาเนี่ยคล้ายๆสวาหะนะ นางอหัญญาเนี่ยมีชู้กับพระอินทร์และพระอาทิตย์ และโวยวายว่านางอหัญญาเนี่ยรักลูกคนอื่นมากกว่าลูกตัวเองนะครับฤาษีโคดมจึงสาปให้ทารกทั้งสองเนี่ยกลายเป็นลิงนะครับแล้วว่ายน้ำหนีไปนะครับ นอกจากนี้ยังสาปให้อหัญญาเนี่ยกลายเป็นหินนะครับและจะพ้นคำสาปจนกว่าพระรามจะมาสัมผัสนะแล้วก็จากไป นางอหัญญาเนี่ยโกรธมากนะที่นางอัญจนาที่เป็นลูกสาวนะปากโป้งจึงสาปให้อัญจนาเนี่ยกลายเป็นลิงและหนีไปนะครับ แล้วนางอหัญญาเนี่ยก็กลายเป็นหินนะครับ ก็เป็นดังในเรื่องรามายณะที่เราดูกันนะครับ จากนั้นเนี่ยนางอัญจนานะครับได้ขอบุตรกับพระศิวะ พระศิวะได้ให้พระพายนำตรีศูลเข้าไปในปากของนางนะครับ แล้วกำเนิดออกมาเป็นหนุมานนะ เรื่องก็จะคล้ายๆกับของไทยนะครับ และด้วยเหตุนี้นี่เองหนุมานอินเดียเนี่ยเป็นอวตารของพระศิวะด้วยเหตุนี้นะครับ บางเวอร์ชั่นก็บอกว่าพาลีสุครีพเนี่ยเป็นบุตรของท้าวฤกษาราชนะครับ ซึ่งเป็นปฐมวานรนะ เป็นวานรตัวแรกที่พระพรหมสร้างขึ้น โดยท้าวฤกษาราชเนี่ยตกไปในบ่อน้ำมายานะครับ ทำให้กลายเป็นเพศเมียขึ้นมา แล้วพระอินทร์กับพระสุริยะเนี่ยคิดยังไงไม่รู้นะครับ อยู่ดีๆก็หลงนางลิงนะครับ ก็เสพสังวาสและออกมาเป็นพาลีและสุครีพนะครับ เรื่องโดยละเอียดเนี่ยจะเล่าเอาไว้ในประวัติของพาลีและสุครีพในคลิปเก่านะครับ สามารถเข้าไปหาดูได้นะครับ ครับนี่เป็นความแตกต่างกำเนิดของวานรทั้งสามนะครับ เรื่องที่สี่คือหนุมานอินเดียถือพรหมจรรย์นะครับ หนุมานอินเดียเนี่ยไม่แต่งงานและไม่มีเมียและไม่มีลูกนะครับ สัมผัสสตรีก็ยังไม่ได้ ซึ่งผิดกับหนุมานไทยที่เสพสังวาสกับสตรีหลายคนนะครับ หนุมานไทยเนี่ยเสพสังวาสกับทั้งนางบุษมาลี นางเบญจกาย สุวรรณมัจฉา นางวาริล นางมนโท และสุวรรณกันยุมานะครับ นอกจากนี้เนี่ยหนุมานก็ยังได้อัปสรมาอีกด้วยนะครับ เรียกได้ว่าหนุมานไทยเนี่ยมีแต่เรื่องเกี่ยวกับกามราคะ ซึ่งหนุมานในรามายณะเนี่ยฉบับที่ยอมรับนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยถือพรหมจรรย์และอยู่บนเขา หลังเสร็จสงครามเนี่ยหนุมานก็กลับไปหานางอัญจนานะครับ ที่พ้นคำสาปจากการกลายเป็นลิงนะครับ หนุมานเนี่ยบำเพ็ญเพียร บนเขานะครับ จนถึงยุคมหาภารตะเนี่ยได้เพราะว่าได้พรจากพระรามว่าจะมีชีวิตยืนยาวตราบเท่าที่มีการสรรเสริญพระรามอยู่นะครับ ต่างกันเยอะมากนะ เหมือนคนละม้วนเลยใช่ไหมครับ เรื่องที่ห้ากำเนิดของนางมณโฑที่ต่างกัน ในฉบับรามายณะนั้น นางมณโฑมีชื่อว่ามณโฑทรี มณโฑทรีเนี่ยเป็นบุตรของ มายาสูรนะครับ แต่ในรามเกียรติ์ไทยนั้น มณโฑเนี่ยเคยเป็นนางกบมาก่อนนะครับ นางกบเนี่ยได้ดื่มนมพิษที่พญานาคได้พ่นพิษเอาไว้ หมายจะฆ่าฤาษีตนหนึ่งขึ้นมา ทำให้ฤาษีเนี่ยชุบชีวิตนางกบขึ้นมาใหม่ และตั้งชื่อว่ามณโฑ ฤาษีเนี่ยได้ยกให้มณโฑเนี่ยรับใช้พระแม่อุมานะเป็นรางวัลให้กับ ทศกัณฐ์ที่เคยยกเขาไกรลาสให้ตั้งตรงนะครับ แต่ในรามายณะเนี่ยบางฉบับนะครับบอกว่าเล่าคล้ายๆของไทยคือทศกัณฐ์เนี่ยเคยบำเพ็ญเพียรและต้องการจะเอาศิวลึงอันสำคัญของเขาไกรลาสเนี่ยกลับไปอย่างกรุงลงกา เหล่าเทวดาเกรงว่าทศกัณฐ์เนี่ย จะมีฤทธิ์มากเกินไปนะครับ จนปราบไม่ได้ และจะทำให้พระศิวะเนี่ยจากไปนะครับ จึงได้ไปขอให้พระนารายณ์ช่วย พระนารายณ์เนี่ยจึงได้ใช้มายานะครับทำให้ทศกัณฐ์เนี่ยศิวลึงนะครับ ก็ไปขอพระแม่อุมาแทนนะ ซึ่งจะคล้ายๆของไทยนะครับ พระศิวะรู้ว่าทศกัณฐ์เนี่ยไม่มีทางแตะต้องพระแม่อุมานะครับ และคิดจะเล่นสนุกด้วยนะครับ ว่าพระแม่อุมาเนี่ยจะแก้ไขยังไงนะครับ ก็เลยให้พรตามนั้นนะ และบอกว่าให้ไปพบพระแม่อุมาที่กำลังสรงน้ำอยู่ใกล้ๆนะครับ พระแม่อุมาเนี่ยเห็นว่าทศกัณฐ์เนี่ยได้พรแบบนั้นมานะครับ จึงเนรมิตนางกบขึ้นมาให้เป็นสาวสวย ให้ตั้งชื่อว่ามณโฑทรีนะครับ แล้วเอามาหลอกทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์เนี่ยไม่เคยเห็นพระแม่อุมามาก่อน จึงเข้าใจผิดนะครับ และได้นำนางมณโฑทรีเนี่ยกลับลงกานะครับ พระแม่อุมาเนี่ยโมโหอย่างมากที่พระวิษณุเนี่ยเล่นมายาแบบนี้นะครับ จึงสาปให้ พระวิษณุเนี่ยต้องแยกจากพระลักษมีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในรามาวตารนะครับ พระรามก็เลยต้องแยกจากนางสีดาด้วยประการฉะนี้นะครับ
เรื่องที่หก กำเนิดขององคตที่ต่างกัน องคตในรามายณะนั้น เป็นลูกของพาลีและนางตารานะครับ แต่ในรามเกียรติ์ไทยเนี่ยให้องคตเป็นลูกของพาลีกับนางมณโฑ เนื่องมาด้วยครั้งหนึ่งทศกัณฐ์ เหาะผ่านนครขีดขินซึ่งเป็นที่อยู่ของพญาพาลี พาลีเห็นคนมาบินเหนือนครนะครับ จึงโกรธและท้าสู้ด้วยนิสัยอันธพาล พาลีเนี่ยได้รับพรว่า ถ้ารบกับใครเนี่ยพลังของคนนั้นจะลดลงครึ่งหนึ่งมาเติมให้กับตัวเอง พรนี้เนี่ยก็มีด้วยกันทั้งสองเวอร์ชันนะครับ ทั้งอินเดียทั้งไทยนะ ทศกัณฐ์เนี่ยก็พ่ายแพ้ พาลีก็ยังเอานางมณโฑเนี่ยมาเป็นเมียอีกด้วยนะครับ เรียกได้ว่าทศกัณฐ์ในรามเกียรติ์เนี่ยระทมสุดๆนะ ซึ่งพาลีเนี่ยก็มีลูกกับนางมณโฑนะ คือองคต แต่ในรามายณะเนี่ยองค์เป็นลูกของพาลีและนางตารานี่เองครับ เรื่องที่เจ็ดเป็นเรื่องของบุคคลที่ทศกัณฐ์พ่ายแพ้ ในรามายณะนั้นทศกัณฐ์เนี่ยแพ้ให้กับบุคคลผู้เก่งกาจสองคนนะครับ ก็คือพาลีและท้าวอรชุนพันมือ ท้าวอรชุนพันมือเนี่ยเป็นเจ้าเมืองมหิสมตีนะครับ แต่ในรามเกียรติ์ไทยเนี่ยทศกัณฐ์พ่ายแพ้ให้กับพาลี เรื่องที่แปดเป็นเรื่องของปรสุรามนะครับ ในฉบับรามเกียรติ์เนี่ย เรียกปรสุรามว่ารามสูรนะครับ นอกจากนี้เนี่ยรามสูรในรามเกียรติ์เนี่ยยังถือว่าเป็นยักษ์อีกด้วยนะครับ ในขณะที่รามายณะปรสุรามเนี่ยเป็นอวตารหนึ่งของพระนารายณ์นะครับ ในรามายณะนั้นปรสุรามมีบทบาทคือเข้ามาท้าทายพระรามนะครับ หลังจากที่พระรามเนี่ยชนะและยกมหาธนูนะครับ และได้นางสีดามาเป็นชายา
ปรสุรามเนี่ยได้เห็นรูปของพระนารายณ์อวตารนะครับจึงถอยไปนะครับในขณะที่รามเกียรติ์นั้นรามสูรเนี่ยมีบทบาทสำคัญสองบทบาทใหญ่นะครับก็คือ รามสูรเนี่ยต้องการแย่งชิงดวงมณีมหาสมุทรจากนางมณีเมขลาจึงได้ขว้างขวานไปให้ฟ้าผ่านะครับ ส่วนมณีเมขลาเนี่ยใช้มณีล่อแก้วนะครับส่องมาอย่างพื้นล่างทำให้เกิดตำนานเมขลาล่อแก้วเกิดฟ้าแลบฟ้าผ่า ในตำนานของท้องถิ่นไทยนอกจากนี้เนี่ยท้าวอรชุนเนี่ยเป็นเทพได้เข้ามาห้ามปรามทั้งสองนะครับ แต่ก็ถูกรามสูรเนี่ยจับทุ่มเข้ากับเขาพระสุเมรุนะสิ้นใจตาย ทำให้พระอินทร์เนี่ยต้องให้พาลีและสุครีพมาช่วยยกเขาพระสุเมรุให้ตั้งตรงดังเดิมนะครับ ในบทบาทอีกบทบาทหนึ่งของรามสูรในคราวที่พระรามเนี่ยกำลังเดินทางกลับมาจากพิธีเลี้ยงมาลัยของนางสีดานะครับท้าวทศรถเนี่ยก็ติดตามมาด้วย รามสูรเนี่ยนอนขวางทางนะครับพอทราบว่าท้าวทศรถผู้มีความเก่งกาจเป็นอย่างมากก็ต้องการที่จะลองฝีมือนะครับแต่ท้าวทศรถเนี่ยกล่าวว่าแก่แล้วนะครับฝีมือไม่เท่าครั้งก่อนพระรามก็อาสาออกสู้กับรามสูรนะครับพระรามปล่อยศรไปจนรามสูรเนี่ยยอมแพ้ รามสูรก็มอบธนูให้กับพระรามหนึ่งคันนะครับต่อมาเนี่ยพระรามก็นำมาใช้ต่อกรกับพญาขอน พญาขอนเนี่ยก็คือเป็นญาติของทศกัณฐ์นะครับในคราวที่นางสัมมนักขาเนี่ยไปยุยงพญาขอนพญาทูตนะให้มาต่อสู้กับพระราม ซึ่งก็จะเหมือนแบบหนังคนละม้วนเลยนะฮะเรื่องปรสุรามเนี่ยแต่ท้าวอรชุนเนี่ยก็ถูกปรสุรามเนี่ยสังหารเหมือนกันนะครับแค่ถูกสังหารคนละรูปแบบแค่นั้นเองครับ เรื่องที่เก้าเรื่องลูกของหนุมาน ในรามเกียรติ์ไทยนั้นหนุมานเนี่ยมีบุตรกับนางสุวรรณมัจฉาคือมัจฉานุและอสุรผัต ซึ่งเป็นลูกของนางเบญจกายนะครับมัจฉานุเนี่ยได้ต่อสู้กับหนุมานในศึกมายราบ แต่เมื่อรู้ว่าหนุมานเนี่ยเป็นพ่อจึงปล่อยให้หนุมานเนี่ยเข้าไปจัดการกับมายราบนะฮะ โดยมายราบนั้นเป็นหลานของทศกัณฐ์ในรามเกียรติ์ของไทย แต่ในกฤติวาสีรามายณะนะครับมีศึกมายราบเหมือนกันนะครับแต่จะชื่อว่ามหิราบนะครับหรือมหิราวันหรืออีกชื่อหนึ่งก็คืออหิราวันนะครับโดยอหิราวันเนี่ยเป็นพี่น้องกับทศกัณฐ์หรือราวันนะครับ โดยอหิราวันเนี่ยลักลอบจับพระรามและพระลักษณ์มาเพื่อจะสังเวยกับพระแม่กาลีในเมืองบาดาลโลกนะครับ หนุมานเนี่ยจึงต้องเข้ามาช่วยเมื่อจะเข้าไปช่วยนะครับได้พบกับมกรวัชนะครับซึ่งเป็นครึ่งวานรครึ่งลิงนะครับ มกรวัชเนี่ยเกิดจากตอนที่พระรามสั่งให้วานรเสนานะครับถมทะเลจองถนนเพื่อไปอย่างกรุงลงกานั้นขนของหนุมานเนี่ยหรือบางตำราบอกว่าเหงื่อนะครับเหงื่อของหนุมานเนี่ยหล่นไปในทะเลนะครับมีนางมกรนะครับมกรเนี่ยก็เป็นสัตว์รูปร่างคล้ายๆจระเข้นะครับ แล้วก็เป็นพาหนะของพระวรุณในบางคตินะครับ โดยนางมกรเนี่ยนะครับได้คลอดลูกออกมาหลังจากได้ได้กินเหงื่อของหนุมานเข้าไปนะครับ เพราะว่าหนุมานในฉบับรามายณะเนี่ยไม่มีเมียนะครับมกรที่ออกมาเนี่ยหัวเป็นวานรนะครับ ซึ่ง ก็ชื่อว่ามังกรวัตนี่เองครับ ซึ่งก็จะคล้ายๆกับมัจฉานุนะ มัจฉานุเนี่ยเป็นลิงครึ่งปลานะครับ แต่มังกรวัตเนี่ยเป็นลิงครึ่งมังกรนะครับ บุตรของหนุมานเนี่ยไม่ได้มาจากการเสพสังวาส เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ว่ารามเกียรติ์ของไทยเนี่ยมีเค้าโครงมาจากรามายณะเวอร์ชันนี้ เนื้อเรื่องก็จะคล้ายๆศึกมายราบนะครับ เรื่องที่สิบ เรื่องการสังหารทศกัณฐ์ ในรามายณะนั้นพระรามเนี่ยเป็นคนสังหารทศกัณฐ์เองนะครับ โดยที่จุดอ่อนของทศกัณฐ์เนี่ยอยู่ตรงสะดือนะครับ คนที่บอกจุดอ่อนของทศกัณฐ์เนี่ยก็คือพิเภก แต่ในรามเกียรติ์ของไทยนั้นไม่ใช่ฝีมือพระรามคนเดียวนะครับ โดยหนุมานเนี่ยได้ใช้เพทุบายเข้าไปชิงกล่องดวงใจของทศกัณฐ์ กล่องทศกัณฐ์เนี่ยถูกเก็บรักษาโดยฤาษีโคบุตร และให้พระรามเนี่ยยิงศรใส่ทศกัณฐ์นะครับ แล้วหนุมานเนี่ยก็เป็นคนขยี้กล่องดวงใจนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเนี่ยบอกว่าพระรามสังหารทศกัณฐ์นะ เพราะจริงๆเนี่ยคนที่สังหารทศกัณฐ์เนี่ยคือหนุมานนะครับ คนขยี้กล่องดวงใจคือหนุมานนะ เหมือนเป็นแค่การรบเพื่อเอาดูเท่ๆนะครับ แต่ขณะที่รามายณะเนี่ยคนสังหารทศกัณฐ์คือพระรามจริงๆนะครับ ดูแล้วแบบเป็นการต่อสู้ที่สมศักดิ์ศรีมากกว่ารามเกียรติ์ของไทยนะ จนอาจเรียกได้ว่าเกียรติของพระรามจริงๆเลยนะในฉบับอินเดียนะ แต่รามเกียรติ์ไทยเนี่ย คนฆ่าคือหนุมานนะ เรื่องที่สิบเอ็ดเป็นเรื่องของสหัสราวัณนะครับ หรือราวัณพันมือนะครับ ในรามายณะเนี่ยสหัสราวัณนะอยู่ในรามายณะเวอร์ชันพิเศษ ซึ่งเป็นของนิกายสักตินะครับ โดยสหัสราวัณเนี่ยเป็นพี่ชายของราวัณซึ่งมีพันเศียร สองพันกรนะครับ มีความชั่วร้ายยิ่งกว่าทศกัณฐ์อีกนะครับ โดยสหัสราวัณเนี่ยร้ายกาจมากขนาดทำให้พระรามตายนะครับ ทำให้นางสีดาเนี่ยโกรธเป็นอย่างมากนะครับ ที่สวามีตายและแปลงร่างเป็นนางภัททาการีนะครับ และสังหารสหัสราวัณลงนะครับ แต่ในรามเกียรติ์ของไทยนั้นมีตัวละครที่คล้ายๆกับสหัสราวัณอยู่เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือสหัสเดชะนะครับ สหัสเดชะเนี่ยเป็นรากสดนะ กายสีขาว เป็นเจ้าเมืองบาดาลโลกนะครับ มีพันหน้า สองพันมือเหมือนกับสหัสราวัณนะ มีร่างกายสูงใหญ่ดังเขาอัศกรรมนะครับ มีกระบองวิเศษที่พระพรหมประทานให้ สหัสราวัณเนี่ยมีฤทธิ์คือต้นชี้ตายปลายชี้เป็นนะครับ ได้รับพรเมื่อข้าศึกหรือศัตรูเห็นเนี่ยจงหนีหายไปด้วยความกลัวนะครับ เมื่อพญามูลพราหมณ์เนี่ยรู้ว่าทศกัณฐ์เพื่อนของตนเนี่ยกำลังรบกับพระรามนะครับ จึงคิดจะช่วยชวนสหัสเดชะพี่ชายของตัวเองนะครับ ออกรบด้วยกันนะ ภายหลังเนี่ยมีความชะล่าใจนะครับ ก็ถูกหนุมานสังหารนะ โดยใช้กลอุบายแปลงเป็นลิงน้อยหลอกเอากระบองวิเศษมาหักทิ้งนะครับ แล้วก็ฆ่าสหัสเดชะตายในที่สุดนะครับ สำหรับสหัสเดชะที่มีคุณสมบัติเนี่ยคล้ายๆกับสหัสราวัณนะ เป็น หนึ่งในยักษ์ทวารบาลสองตนนะครับ ยืนอยู่ตรง ทางเข้าอุโบสถวัดพระแก้วแล้วก็วัดอรุณนะครับ คู่กับทศกัณฐ์ เพราะว่า ยักษ์ทั้งสองในคติของไทยนะมีฤทธิ์มากทั้งคู่นี่เองครับ เรียกได้ว่าก็เป็นหนังคนละม้วนเลยใช่ไหมครับสำหรับรามเกียรติ์และรามายณะของอินเดียนะครับ เป็นไปได้เหมือนกันนะครับว่ารามเกียรติ์ที่เราได้รับมานั้น ไม่ได้มาจากอินเดียโดยตรงนะครับแต่ว่าอาจจะรับมาเวอร์ชั่นที่แบบถูกดัดแปลงแล้วดัดแปลงอีก ก็เป็นได้นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย ถึงรามายณะและรามเกียรติ์จะมีความแตกต่างกันมากแต่การศึกษาวรรณกรรมเนี่ยก็ทำให้เราได้เห็นในหลายแง่มุมไม่ว่าจะเป็นแนวคิดคติการใช้ชีวิตการเล่าเรื่องคติความเชื่อประวัติศาสตร์นัยยะซ่อนเร้นและค่านิยมต่างๆที่แฝงมาในวรรณกรรม ทำให้เราเนี่ยรู้วิถีชีวิตของคนสมัยก่อนนะครับผ่านนวรรณกรรมนวนิยาย ดังนั้นเนี่ยการนำเสนอเนี่ยก็เป็นแค่บางส่วนนะครับที่เล่าถึงความแตกต่างระหว่างสองเวอร์ชันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยยังมีอีกมากมายเลยนะครับ ถ้าสนใจก็ลองไปหาศึกษาอ่านดูได้นะครับโดยรามายณะที่เป็นแปลไทยก็จะมีของฉบับราเมศเมนอนนะครับหรือของกรมศิลป์นะครับซึ่ง มีราคาประมาณ สามพัน บาทนะครับซึ่งไปหาดูได้นะไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยยังมีตีพิมพ์อยู่หรือเปล่านะครับ ครับสำหรับคลิปที่นำเสนอก็จบลงเพียงเท่านี้หากใครมีอะไรสงสัยสามารถสอบถามเข้ากันมาได้นะครับและอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ